และอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ต้องจับตามองเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือค่ายของดูคาติครับ พูดถึงดูคาติแล้วนะครับในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่ได้มีการใช้ไทยเป็นฐานประกอบมอเตอร์ไซค์รุ่น Monster 795 นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ 3 ปีพอดีนะครับเห็นได้ชัดเจนมากครับว่า Monster 795 นั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รากฐานประวัติศาสตร์ของ Monster นั้นเริ่มต้นในปี 1993 ครับ Monster 900 นะครับออกมาเป็นรุ่นแรก และก็ตามมาด้วย Monster 600 Dark ในปี 1998 นี่ก็คือสิ่งที่หลายคนนั้นอาจจะไม่ทราบมาก่อน ประวัติศาสตร์ของ Monster นั้นมีมาหลากหลายรูปแบบด้วยกันครับ และก็ล่าสุดนั้นนะครับการเปิดตัว Monster 795 ในเมืองไทย ได้สร้างความตกตะลึงให้วงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง และในปีที่ผ่านมาครับ Monster 821 ก็เปิดตัวในต่างประเทศในยุโรปนะครับนั่นคือโมเดลของปี 2014 หลายคนว่าคาดหมายครับว่า Monster 821 นั้นน่าจะเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้ในช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ดูคาติได้มีการเปลี่ยนแผนนะครับด้วยการนำเจ้า 821 คันนี้มาเปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ครับ หลายคนสงสัยเรื่องของราคาเรื่องของ performance นะครับว่าแตกต่างจาก Monster 795 อย่างไร ต้องบอกว่าคนละเรื่องครับ นี่คือบล็อกเครื่องยนต์ชุดใหม่ที่ใช้ร่วมกันกับรุ่นของ Hyper Motard และ Hyper Strada ในขนาดเครื่องยนต์ 821 cc ขณะที่ Monster 795 นั้นนะครับอยู่ที่ 803 cc ดังนั้นนะครับระบบเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนแปลงไปมีหม้อน้ำระบายความร้อน แล้วก็ยังมี cc ที่สูงกว่า แรงม้าที่เพิ่มมาอยู่ที่ 112 แรงม้า ต้องถือว่านี่คือกำลังเครื่องยนต์ที่เหนือชั้นกว่า 795 อย่างสิ้นเชิงครับ การทำงานของเครื่องยนต์นั้นนะครับสามารถปรับได้ 3 โหมดด้วยกัน โหมดสปอร์ต โหมด touring และก็โหมด urban นะครับ โหมด urban นั้นนะครับก็จะมีแรงม้าลดลงอยู่ที่ 75 แรงม้า เพราะฉะนั้นนะครับใครต้องการขับขี่แบบประหยัดก็นะครับปรับได้หลายโหมดด้วยกัน การเปิดตัวในเมืองไทยในช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงนี้นะครับคาดว่าราคานั้นอยู่ที่ประมาณ 450,000 บาท ถึง 490,000 บาทครับ ราคาจะเท่าไหร่กันแน่นะครับติดตามให้ดีๆ เพราะว่านี่คือการก้าวย่างครั้งสำคัญของดูคาติในเมืองไทย กับการเปลี่ยนโฉมโมเดลจาก 795 และ 796 มาเป็น 821 ในวันนี้ครับ สำหรับ feeling ของการขับขี่นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับกำลังเครื่องยนต์ที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงฐานล้อที่ยาวกว่าเดิมนะครับทำให้การขับขี่ในช่วงทางตรงนั้น มีความมั่นคงอย่างมากมาย เมื่อเปรียบเทียบกับ 795 ที่ผ่านมา และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของดูคาติในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงนี้ครับ